ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์ ก็อยู่ในสถาบันสุขภาพพลังจิตเมืองมหาเศรษฐีโรงพา
ก็ตอนนั้นเขามา ร้านตู้ปลา
โคราช
ยา
นะ วันนี้ก็เป็นการทำพิธีแก้กรรมให้กับคุณลูกสุนัข
250 บาท ทุกโรค
แสนรู้
บอกว่าไอ้สุนัขบ้าไปฉีดให้สัก3 เดือน
เอาละ ประวัติความเป็นมาเป็นไปนี่กี่ปีแล้วชื่อ เปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วเนี่ย คุณโชคดีชื่อน้องโชคดีแล้ว
ตอนแรกชื่ออะไรนะ
น้องโชคดีเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงทั้งคู่เลย
อายุกี่ปีแล้ว
ขวบกว่า
ขวบกว่าเดี๋ยวท่านอาจารย์หมอจะได้ว่างเสร็จเดี๋ยวท่านอาจารย์หมอจะได้มาฟังสนุกสนาน อันนี้เป็นการแก้กรรมให้หมา นะ ได้แก้กรรมให้คุณลูกสุนัข ความเป็นมาเป็นไป อ่ะน้องเจี๊ยบลองเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฟังที่ว่า เขาเกิดเขาป่วยยังไงเอาอาการเล่าให้ฟังสิ
ค่ะ ก็ตอนแรกเขา เหมือนก็เขาก็เล่นปกติแล้วพอสักพักเขาก็เหมือนกับเหนื่อยลงเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มไม่ทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบไปนอนหลบมุมอยู่คนเดียวไม่เล่นกับใครซึ่งจริงๆเขาเป็นคนร่าเริงปกติเขาเป็นคนชอบเล่นนะคะ
เล่นยังไงล่าเริงยังไงล่าเริงขนาดไหน
ขนาดแบบเวลาดึงเชือกเล่นกับเขาอะค่ะเรายังสู้แรงเขาไม่ได้อะค่ะ
เขาจะกระชาก
เขากระชากแล้วก็ชอบแบบ
แต่เขากัดคนไหมเขาเกิดมานี่เขาเคยกัดค่นไหม
ไม เคยกัดใครเลย
เขายังไม่เคยกัดใครเลยเป็นหมาใจดี
ยังไม่เคยกัดใครเลย ใจดี
โอเค
ชอบเล่นชอบแบบเวลาคนมาบ้านก็ชอบเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรงเขาเยอะ
แรงเยอะค่ะ
เพราะว่าพันธุ์อะไร
เป็นไทยผสมโกลเด้นนะคะ
ไทยผสมโกลเด้นแต่เขาเป็น
ค่ะ
สุนัขแสนรู้เขาไม่กัดใครเลย
ไม่เคยกัดใครเลย
ใจดีเล่นกับเด็กเล่นกับ
รักเด็กรัก
สัตว์เสิร์อะไรเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็เสร็จพอเขาทานข้าวไม่ได้มา3 วันแล้วค่ะแล้วก็ซึมไม่ทานอะไรเลย3 วันก็เลยมาพามาหาอาจารย์
ทานข้าวไม่ได้3 วัน
3 วันค่ะแล้วก็ไม่มีแรงเลยค่ะ
ไม่มีแรงเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วไงต่อ
แล้วก็เลยพาน้องมาหาอาจารย์ แต่วันที่พาน้องมาหาอาจารย์อ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้อาจารย์หมอฟังด้วยครับ ซึมพี่หมอ3 วันแล้วไม่กินข้าวเลย
ไม่กินข้าวไม่เล่นด้วยค่ะแล้วก็ไม่หมดแรง
ไม่เล่นแล้วหมดแรงนอนเฉยไหม
นอนนิ่งแล้วหายใจแบบแผ่วอะค่ะหายใจแผ่วแบบไม่ถ้าไม่เอามือไปสัมผัสเนี้ยไม่รู้เลยว่าน้องหายใจหรือเปล่า
อ๋อก็คือเหมือนกับตัวเงียบเลยใช่ไหม
ค่ะแล้วพอเราจับมือเงี้ย
ตัวเงียบ
ก็ไม่ค่อยมีแรงแบบต้านกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วสังเกตรูปตามเนื้อตามตัวนี่ มันเป็นยังไง
ปกติอะน้องเป็นคนที่เนื้อแน่นมากแล้วก็
เนื้ออุ่นไหม
พอ ตัวอุ่นค่ะปกตินะคะถ้าปกตินะคะ
แล้วพอป่วยนี่พอรูปตามเนื้อตามตัวเป็นไง
พอป่วย จับจับแล้วคือเนื้อเหมือนแบบ ไม่แน่นนะคะเหมือน ผิวแบบเหมือน วันที่พาแข็งวันที่พามาเจออาจารย์นะคะ
แข็งไหม แข็งไหม
จับแล้วแบบเหมือนจะเป็นศพอยู่แล้วอาจารย์
อ๋อเป็นเหมือนกับ
เหมือนเนื้อแข็งแล้วก็แบบเปื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อแข็งเป็น เหมือนศพ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาก็หายใจแบบแผ่วมากๆแทบจะแบบเหมือนไม่หายใจเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนอน จับมือนี่ตอบสนองไหม
ก็ ไม่ตอบสนองแต่ตอนก่อนวันที่พาไปหาอาจารย์เป็นวันที่แบบเขาหนักมากแล้วคือไม่ตอบสนองเลยคือจับเนี้ยก็คือทิ้งตัวเลย
นอนอย่างเดียวเลย
นอนอย่างเดียวเลย
พี่หมอครับถ้าอาการอย่างนี้พร้อมจะเป็นยังไง <laughs> ดูท่าทาง
คงไม่ดีอาจารย์ถ้าอย่างนี้
ไม่ดีใช่ไหมพี่
แต่ผมไม่ใช่สัตวแพทย์ผมก็ไม่รู้แต่ดูแล้วถ้าเกิดนิ่งไปอย่างเงี้ยคงไม่ดีนะ
แต่ว่าพี่หมอก็พูดวินิจฉัยคร่าวๆใช่ไหมพี่นะ
คงไม่ดีนะ
ผมไม่ดีนะ แล้ว ล่าสุด พี่ก็ทำพิธีไงให้
อาจารย์ทำ
แก้กรรม
พิธี
พี่ใช้อะไรทำ
มีใช้เท้าใช้ หลายๆอย่างอะอาจารย์เอามาทำแล้วก็
เออ เอา ลูกแก้วด้วยเอาลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีมาทำพิธีให้ด้วย
แล้วก็มี อาจารย์แล้วก็ พ
แก้วใหญ่
อเวลา ทำอัฐธาตุทำหลายอย่างแล้วอาจารย์ก็ไปหยิบลูกแก้ว
นอน นอน
อันใหญ่ๆอะค่ะเอามาวางที่น้องก็ยังนอนนิ่งๆนะคะแต่พออาจารย์หยิบลูกแก้วอันใหญ่อะมาแตะที่หัวน้องอะจากที่หายใจ
ตู้เข้า แล้วก็หลับตรงนั้น เรียนอยู่นอน
ลูกแก้วจักรพรรดิ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
รวยรินแบบแทบจะไม่เห็นลมหายใจเลยอะค่ะลุกขึ้นนั่งแล้วแบบฟื้นเลยตอนนั้นเลยอะค่ะเดี๋ยวนั้นเลยอะค่ะ
แล้วก็อาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่อันนี้ก็
แล้วก็เริ่มดีขึ้นจากตอนนั้นเลย
ถือว่าดีขึ้นยังไงอะดีขึ้นที่ดีขึ้นก็คือ
ก็คือเหมือน
เจพาไปเดินเล่นยัง
เดินเล่นวิ่งแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้สามารถต้านกระชากเจได้ยัง
ต้านแล้วกระชากเจแล้วแล้วก็วิ่งปกติไม่วิ่งเลย
นี่ก็คือ
ไม่มีแรงวิ่ง
จากตัวแข็ง
จะนอนแล้ว
ตัว
ตา
เมื่อกี้
แข็งแล้ว
ตัว
หลับ
ก็ตา
แข็ง
เรียกไม่
จะนอนกำลังจะนอน
แล้วไปยังเจี๊ยบคิดว่าไปยัง
จะว่าเขาไปแล้วค่ะเพราะว่า
ตายแล้วเรียกไม่รู้
ไปยัง
คือลมหายใจคือไม่เห็นว่ามีลมหายใจอยู่แล้วอาจารย์
ตายแล้ว
ตายแล้วแล้วเราทำพิธีให้กู้กลับมาใหม่
ใช่ตายแล้วเพราะว่าตาไม่ตอบสนอง
ตาย ให้ฟื้นจากความตาย
ใช่ใช่
แล้ว
เป็นความเชื่อของเจเจี๊ยบเองนะ
ถ้าง่วงก็จะหลับเลย
เพราะพี่ทำพิธีเอง
ค่ะ
ปกติ
พี่แค่ทำพิธี แล้ว
ก็
เจเจี๊ยบ
ทำบันไดอะไรมาอะไร
เชื่อว่าพี่สามารถ ทำให้ เนี่ยคุณโชคดีอ่ะที่ตายไปแล้วฟื้นได้ไหม
ตายไปแล้ว ได้เพราะเห็นเพราะเขาจะตายเขาตายแล้วหลาย
ได้ค่ะ เห็นเองเลย
เห็นตาตา
รอบแล้ว
เห็นกับตาเลยค่ะคือน้องตายแล้วจริงๆตอนนั้นอาจารย์
นี่ความคือความเชื่อของ
ตายแล้ว
น้องเจน้องเจี๊ยบ
เย็นเท้าเย็นแล้วก็ตาไม่รู้เรื่อง
คือหายใจแบบหมดลมหายใจแล้วแล้วตัวเริ่มแข็งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะ
แล้วพออาจารย์ทำพิธีเสร็จน้องก็ลุกขึ้นนั่งเลยอ่ะเดี๋ยวนั้นเลยอะค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่คิดว่า มีสัตว์ ที่เรารักใช่ไหมพี่หมออยากจะมาทำพิธีแก้กรรมต้องขออนุญาตพี่หมอสุขพี่หมอสาบางเคส ใช่ไหมฮะเพราะเราต้องรู้ว่า บางทีดุหรือเปล่าไม่ดุด้วยใช่ไหม ก็เข้ามาทำพิธีแก้กรรมได้นะฮะแต่ต้องขออนุญาตอาจารย์หมอสุขอาจารย์หมอสาก่อนวันนี้ก็มาทำพิธีแก้กรรมสองท่าน มี น้องโชคดีกับ ไปไหนล่ะ
ทองหยอด
น้องทองหยอดเอ้า
ทองหยอดมีอะไรไหม
อุ้มทองหยอดให้เห็นหน่อยดิแมวพันธุ์เปอร์เซีย นี่มาเป่ายาแล้วแต่เช้า
อาจารย์ทองหยอดเป็นอะไรไหม
เดี๋ยวจะเช็คทีละคนเลยไง
เอาร่าเริง
ไม่ได้ เออ
เอาล่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
อันนี้ ดีขึ้นแล้วทีนี้ก็มาเข้าพิธีเป่ายันแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
บำรุงร่างกาย
บำรุงด้วยพลังจิตเราเรื่อยๆเอาละเอาละ เอาละเราจะเริ่มตามพิธีเลย อันนี้เป็นความเชื่อนะไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อจริงไหม แต่ เจเจี๊ยบเชื่อเพราะว่า เขาตายไปแล้ว
เขาตายไปแล้วเราฟื้นขึ้นมา
และเขาฟื้น งงไหม
งงค่ะงงมากค่ะเพราะตอนแรกอะร้องไห้เราด้วยแบบคิดว่าตายแล้วจริงๆอะค่ะ
งงไหมร้องไห้พี่หมอ
ตัวแข็งแล้วตาไม่ตอบสนองอะ
เจเจี๊ยบร้องไห้ เพราะว่าเขารักมาก แต่พี่เอก
ไม่เหลือแล้ว
เจเจี๊ยบร้องไห้
ไม่เหลือ
พี่เอก
พี่เอกยังอยู่ค่ะอาจารย์
ไม่เกี่ยว
หัวเราะ
ไม่เกี่ยวครับ
สัตว์ด้วยความสะใจ
พี่เอกไม่ได้ พี่เอกไม่ได้อยู่ค่ะอาจารย์
ไม่เกี่ยวครับ
อันนี้เอาเล่น คือสัตว์ก็เหมือนคนนะพี่หนึ่งชีวิตก็หนึ่งเหมือนคนหนึ่งคนเพราะตามหลักพุทธศาสนาก็เวียนว่ายตายเกิดไง เขาเคยเกิดเป็นคนมาแล้ว หลวงพ่อฤาษีท่านพูดนะว่าสัตว์ไหนที่ได้รับการดูแล จากพวกเราอ่ะ เขาไม่ได้อยู่ข้างถนนนะเขาคือสัตว์มีบุญ
ว่าอยู่
เขาอาจจะเป็นลูกหลานเรามาก่อนครอบครัวเรา ก็เป็นเสมือนหนึ่งครอบครัว เอาละวันนี้ก็ได้เป่ายันทำพิธีแก้กรรมให้แล้วนี่เป็นความเชื่อนะไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อ เอาประสบการณ์มาเล่า ของจริงของเขา ผม แค่ทำพิธีเจ้าพิธีผมเป็นกับพี่หมอเป็นเจ้าพิธี
อาจารย์ในเจ้าพิธีผมเป็นคนดูแลเป็นคนดูแล
พี่หมอเนี่ยแหละเจ้าพิธี
ว่าอยู่ไม่เคยเห็นเจเอามาสักทีเลยถามบอกเอ้าทำไมเอา
สบาย
มา
เขา
เจบอกไม่สบาย เลยเอามาเข้าพิธี
ตอนนี้ก็ พี่หมอดูลักษณะจากตอนเนี้ย พอได้ไหมพี่
ก็ดีนะอาจารย์ว่าดีตั้งแต่เช้าแล้วก็ครื้นดีอาจารย์
ดีขึ้นแล้ว ขึ้นคืนแล้วเล่นกับ
ไม่
แมวแล้ว เล่นกับแมวแล้ว
ถ้ามาวันแรกก็เป็นแบบไม่กล้าเล่นอยู่หรอก
ทีนี้จะได้รู้ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยพูดจริงไหม ท่านพูดแล้วว่าการต้นเหตุการเจ็บไข้ไม่สบายเกิดจากศีลข้อที่หนึ่งก็คือเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละปาณาติบาต เมื่อเกิดจากปาณาติบาตเนี่ยเราก็ดูแล้วก็เช็คเนี่ยเวลาเช็คนะถ้าเชื่อเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรนะเราก็เช็คง่ายๆเนี่ยแตะหน่อยนึงนะ เนี่ยยังแข็งอยู่ไหมอาเจี๊ยบ
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นเยอะ
แต่ ตรงบางส่วนยังแข็งอยู่อะ
แต่มีเนื้อบางส่วนที่แข็ง
ยังแข็งเหมือนกับวิญญาณออกจากร่างกลับเข้าร่างใหม่ ใช่ไหมอาจารย์เอก
เหมือนเนื้อตายครับอาจารย์ถ้าพูดจริง
เนื้อพองบางส่วน
ก็ยังแบบแข็งแข็งอยู่หน่อย
หลับแล้ว
อ่ะ ยังจับอยู่ทีนี้
มันง่วงเล่นเล่นแล้วง่วงปกติยังเล่นเลย
ผมจะบอกเสมอว่าใครมาทำให้พิธีแก้กรรมผมเนี่ยผมจะขออนุญาตสมเด็จองค์ปฐม
นอนอยู่ตรงไหนก็นอน
นะขออนุญาต สมเด็จองค์ปฐม อาราธนาท่านมาในตัวเราแล้วก็ขอบารมีท่านน่ะแล้วแต่ท่าน บางทีท่านก็เอาเท้ามั่งมือมั่งหรือเอาวัตถุมงคลมั่งแตะ ให้องค์ปฐม แผ่พลังให้ อันนี้พี่ขออนุญาตหน่อยนะเอาเท้าเธอหน่อยนะ เรียกกรรมเก่า กรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรสิงถูกต้องไหม สิงเนี่ยครบเลยยักษ์อสุรกายพญานาคเจ้ากรรมสิง ถูกต้องไหมแต่เราอุทิศไปบางส่วนแล้ว เนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวเราก็อุทิศให้เขาอีกทีหนึ่งใช่ไหม พี่หมอ
ครับ
เดี๋ยวเรียนพี่หมอก่อนพี่หมอครับ ถ้าเราสามารถทำให้คน หรือสัตว์เนี่ย เขาหายป่วยได้เลย ทำแป๊บเดียวหายป่วยได้เลย ดีขึ้นหรือป่วยหายป่วยได้เลย วิธีการมันสำคัญไหมพี่หมอ
ไม่สำคัญนะต้องใช้วิธีอะไรก็ได้นะขอให้หาย
วิธีการสำคัญไหมพี่อ่ะพี่เด็กซูมหน้าพี่เขาหน่อยพี่เขาแขกมาใหม่ วิธีการสำคัญไหม ถ้าทำให้พี่หาย ผมจะใช้เท้าได้ไหม
ได้
อนุญาตไหม ถ้าผมใช้เท้าแล้วพี่หายพี่ชอบไหม
ชอบ
อ่ะแล้วพี่เหมือนกันถ้าผมใช้เท้าแล้วพี่หายพี่ชอบไหม วิธีการสำคัญไหมที่ผมใช้เท้าเนี่ย ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ไม่ซีเรียสเลย
จุดหลักคืออะไรอ่ะอนุญาตพี่
จริงๆแล้วเวลาคนเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ย
อ่า
จุดหลักคือเขาต้องการหาย
อ่า
หายจากความเจ็บป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บหายจากความทุกข์ทรมาน
ค่ะ
ก็กินยาก็ได้ ฉีดยาก็ได้
ค่ะ
ผ่าตัดก็ได้ทำกายภาพก็ได้ฝังเข็มก็ได้ ทำอะไรก็ได้ นะฮะ
พ่อ
แต่
กับแม่นั่งโซฟา
ขออย่างเดียวให้หายและวิธีการนั้นปลอดภัย
ปลอดภัยไหมเนี่ยเอาเท้าวางเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะปลอดภัย
แล้วพี่ถือไหมถ้าผมเอาเท้าวางที่พี่เนี่ย
ไม่ถึง
ถือไหมพี่ ถ้ามันหายได้
ขอแค่หาย
โดยไม่อันตรายอย่างที่พี่หมอว่า
ค่ะ
เพราะไม่ได้ไปเหยียบหัวพี่แป๊กหัวแตกคอหลุดอย่างนี้ใช่ไหมพี่อย่างนี้อันตราย
ยังไง ไม่ได้ไปทุบตีจนกระทั่งเจ็บ
แล้วผมต้องขออนุญาตพี่ก่อนนะ
หัว
ค่ะ
ขออนุญาตวางเท้าตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้
นี่อันนี้คือการแก้กรรมนะ
ค่ะ
แต่ถ้าแพทย์ทางเลือกนี่ของกระทรวงเลยนะพี่
เข้าเลยหลับเลย
เคยเห็นไหมของกระทรวงเลยนะ
เลยไม่
รู้สึกกระทรวง
กระทรวงสาธารณสุข
กรมการแพทย์แผนไทยป่ะพี่
แพทย์แผนไทยอาจารย์
เขาเหยียบไฟเลยนะ
เหยียบเหยียบเหล็กเหยียบไฟ
เขาเหยียบเหล็กเหยียบไฟมาเหยียบตามร่างกายพี่พี่หนักกว่าผมเหรอ
ไม่
หนูเห็นอยู่ค่ะ
หนักกว่าไหม
ปกติแต่ไม่ค่อยนอนเข้าครัว
แรงกว่าผมไหม
พอเราไม่ปล่อยอยู่นั่นแหละทั้งวัน
เห ยียบไฟแล้วมาเหยียบตามตัวพี่อะแต่ผมเอาเท้าแตะๆเฉย
นอน ร้อง
ผมดีกว่าไหม
แต่ไม่ออกเราไม่ออกก็หลับเพราะเราทำงาน
ไม่อันตรายกว่าถูกต้องไหม
ใส่ไม่ได้ไปมั่วกับเรา
ไหมมีแรงขึ้นมาพลึบพลับพลึบพลับเลย
ไปเล่นกับเราเราทำกับข้าว
จบแล้ว ไม่ได้ทำอะไรแล้ว มา
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว จากนอนตายไม่กระดิก นอนตายไม่กระดิกได้ฟื้นขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเรื่อยๆ เจ ถ้าพี่หัวหมอนะ ไม่ใช่พี่หมอนะ พี่อานี่พูดถึงนะ เจฟังให้ดีนะพี่หมอฮะ
ครับ
สมมุติถ้าผมหัวใส พี่หมอว่าวิชาอย่างเงี้ยเราจะเรียกเงินเขาเป็นล้านได้ไหม
ก็ทำได้นะอาจารย์ถ้าหากว่าคนที่เขาพร้อมที่จะจ่ายเงินให้อาจารย์
เจว่าพี่จะเรียกเงินเป็นล้านได้ไหม แล้วหนูต้องยอมด้วยเพราะ
ตายแล้ว
หนูรักหมาของหนูสุนัขของหนู
ซื้อชีวิต ซื้อชีวิตเลยครับอาจารย์
พี่เขาเรียกซื้อชีวิต
ซื้อชีวิตเลย
ใช่ไหมพี่หมอ
ครับ
ถูกต้องไหม แต่พี่ว่าถ้าเมืองนอกเนี่ย เขาเรียกแพงกว่าผมไหม
นี่ก็ตัวเมียไหมเนี่ย
เขาอาจจะเป็นล้านๆก็ได้จริงหรือเปล่าค่าของเงิน
ตัวเมียไหม
แต่พี่เรียกเงินหนูป่ะ
ไม่ค่ะอาจารย์
ฟรีไหม นี่ไง โชคดีไหม แต่ต้องจัดตามวันที่พี่หมอกำหนดนะพี่หมอมาผิดวันช่วยไม่ได้นะ ซื้อหัวหมูกันเอง เอาล่ะนี่เห็นไหมเขากระตุกดีขนาดนี้แล้วเดินไปขนาดนี้แล้วเขาก็ต้องดีขึ้นทุกวันจริงไหมเราไปห้ามนี่หลวงพ่อสุนอาจารย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะผมเป็นคนอยุธยาผมเคารพหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะแล้วเนี่ยพอผมก็ใส่ลูกอมหลวงพ่อปานวัดบางนมโครุ่นแรก ได้จากเซียนอันดับหนึ่งประเทศไทยเลยอาจารย์รังสรรค์การเพชรบูชามา หลวงพ่อปานนี่ท่านรักษาโรคเก่งที่สุดเป็นพระหมอ แต่ผมไม่ได้รักษาโรคผมทำพิธีแก้กรรมให้
แล้วจะโตขึ้นอีกไหม สุดไหม
เนี่ยดูด้วยตา ไม่โดนแต่ตัวเองไม่รู้แต่เจเจี๊ยบพี่น้องกันนี่เขารัก
เอาไม่ไหว
เขาไม่สนใจหรอกเขาสนใจว่าคุณโชคดีลูกสุนัขเขาฟื้นเขาไม่ตายพอใจไหม
คุณว่าลูก
พอใจไหมเจ
ไปเอาทีหลัง
เราพอใจแล้ว
เอาไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
กี่ขวบถึง
วิชาแก้กรรมพี่ว่าดีไหม
ก็ดีนะอาจารย์
สาเหตุ
นี่บอสใหญ่
ตอนที่เรา
ถึงต้องมีเมืองมหาเศรษฐีโคราช
นี่
ต้องมี
อาจารย์หมอสุข
เพราะว่าอย่างน้อยเป็นสาธารณกุศลให้คนที่เขามีทางเลือก
มีทางเลือก ถ้าคิดว่าตัวเองเกิดจากป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ทั่วไปก็ไปหาคุณหมอจริงไหม
ครับ
แต่ถ้าคิดว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร ก็มาหาผม ดีไหมพี่หมอกับพี่หมอ ก็จะช่วยวันเสาร์อาทิตย์
เวลา ตื่นแล้วไม่อยู่แล้ว
อย่างน้อยเดือนละครั้ง
ที่เรากำหนด
หา
ที่เรากำหนดถ้าเราไม่ติดภารกิจนะ
ใช่นอนทุกวัน
ถ้าเราติดภารกิจก็ค่อยว่ากันใช่ไหมพี่ อ้าวเคสนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งเคส สุนัขหรือแมว หรือสัตว์ต่างๆต้องปรึกษาพี่หมอสุขก่อนนะท่านจะอนุญาตให้มาทำวิธีแก้กรรมหรือเปล่านะ ไม่ใช่บางทีเอาอนาคอนด้าไปตัวใหญ่แล้วกัดหรือเปล่าอ่ะคือ
เอาวัวควายมา
ถ้าไม่กัดก็ไม่เป็นไรไง แต่ถ้ากัดนี่ใช่ไหมเราจับไม่ทันอ่ะแต่ถ้าเชื่องก็ไม่เป็นไรไง ใช่ไหมบางคนบอกเฮ้ยอยากจะเอางูมาแก้กรรมมั่ง งูป่วยเชื่อว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรเอามาแก้กรรมมั่งถ้างูไม่กัด เราก็อาจจะเอาเท้าแตะวางๆ ข้างๆได้ใช่ไหม เราไม่ได้รักษาโรคจริงไหม
ครับ
เราใช้พลังจิต การแก้กรรมก็คือการอุทิศเจ้ากรรมนายเวรในตัวให้ไปเกิดจบนะพี่หมอเคลียร์นะ
ครับ
ผมถามจริงๆอ่ะหลวงพ่อเจ้าอาวาสต่างๆนี่ท่านแก้กรรมไหม
ยังไม่เห็น
ท่านทำครับนะ ท่านมี
ท่านก็อุทิศเจ้ากรรมนายเวร จริงหรือเปล่าตัวพี่แก้กรรมด้วยตัวเองไหม
แต่แค่ไม่มีใครมาอัด
แก
พี่ทำบุญพี่อุทิศเจ้ากรรมนายเวรไหม
เวลาไปทำบุญ
นั่นแหละคือการแก้กรรมแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าพี่แก้กรรมไม่ออกพี่ก็ต้องหาคนที่เขามีสมาธิสูงๆพลังจิตสูงๆเช่นพี่หมอมั่งผมมั่งหรือครูบาอาจารย์ทั่วๆให้เขาอุทิศให้พี่อีกทีหนึ่งหรือไปหาเจ้าอาวาสหลายๆองค์
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาอุทิศให้พี่อีกทีหนึ่งน้ำมนต์นี่ก็หลวงพ่อท่านพรมน้ำมนต์ไหม
ค่ะ
แก้กรรมไหม
แก
ก็เหมือนกันนั่นไง จริงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้กรรมมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องจับเจ้าอาวาสทุกวัดเลยจริงปะ
ค่ะ
ใช่ครับ
พิธีเดียวกันไง
อารมณ์เดียวกันเหมือนกันหมด
ค่ะ
พรมน้ำมนต์นะ
ค่ะคงเหมือนกัน
หลวงพ่อเก่งๆนี่เหยียบไฟนะ
ค่ะ
จะพูดถึง อาจารย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ผมไม่ได้ลิเกนะ หลวงพ่อ เราไม่ได้ตลกนี่ ตอนมานี่ไหลไหลไหล นี่ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง อาจารย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอยู่นครสวรรค์ ท่านใช้วิชาเหยียบชาคือเหยียบไฟ
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
น่าจะเหยียบชานะพี่นะเหยียบชาเพราะว่าอยุธยาเขาเรียกเหยียบเหล็กแดง
ค่ะ ค่ะ
ภาคเหนือเขาเรียกย่ำขาง
ย่ำขาวค่ะ
เขาเหยียบหัวกันมาทั้งนั้นแต่ทั้งตัวจริงเปล่าตั้งแต่โบราณแล้ว
ค่ะเหยียบ
เพราะฉะนั้น บาทาบำบัดของผมที่ออกทีวีไป3 ปีทั่วโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้เหยียบไฟด้วยไม่อันตรายจริงไหม
ค่ะ
หลวงพ่อเดิมยังเหยียบอาจารย์หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง
ค่ะ
ท่านอาบน้ำมนต์ให้เสด็จพ่อร.5นะ
ค่ะ
ดูประวัติให้ดีใน Google เสิร์ชไปเลย
ค่ะ
ท่านเหยียบไฟ
ค่ะ
แล้วก็มาเหยียบตามตัว
ค่ะ
คนป่วยจริงไหม
จริงค่ะ
แล้วเราต้องไปจับท่านไหม ก็ไม่เห็นใครจับใครเลยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิชาที่ผมใช้เท้าเนี่ยมันมาตั้งแต่โบราณแล้ว และกระทรวงอะไรนะพี่
สุขสาธารณสุข
สาธารณสุขแพทย์ทางเลือกใช่ไหมพี่
ครับ
เขาก็มีเหยียบไฟ
ค่ะ
เหยียบไฟแล้วไม่เหยียบตัวกับผมไม่เหยียบไฟเนี่ยพี่ว่าไหนปลอดภัยกัน
ก็เหยียบอาจารย์ปลอดภัย
แต่เขาเหยียบเพื่อรักษาโรค
ค่ะ
ผมเหยียบคนละวัตถุประสงค์เลยนะผมเหยียบส่งเจ้ากรรมนายเวรอุทิศให้เขาไปเกิดขอองค์ปฐมมาเหยียบให้
ค่ะ
คนละวัตถุประสงค์นะ
ค่ะ
เขาเหยียบรักษาโรค
อันนั้นรักษาโรค
ผมเหยียบเพื่ออุทิศเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
แต่ปัญหาคือ จะใช้วิธีการใดๆก็แล้วแต่พี่หมอ ถ้าทำปุ๊บหายปั๊บ จบไหม
จบค่ะ
ทำปุ๊บ ดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่ว่าดีระดับไหนก็ตาม
ค่ะ
ให้คนป่วยก็ดีขึ้นระดับไหนก็ตาม
ค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะ
ค่ะ
อาจารย์หมอสุขอาจารย์หมอสานี่
ค่ะ
หัวหน้าใหญ่เลย
แต่มันมีปัญหาครับอาจารย์
นะ
ปัญหาที่มันหายทันทีเลยนี่ไงปัญหาเนี่ย
พี่หมอ